ปู่คำได้เล่าว่า พระสมเด็จทั้งหมดที่พระคุณท่านได้ทำขึ้นมานั้น มีพิมพ์ที่ปลุกเสกนานที่สุด คือพระพิมพ์ไกเซอร์ พระคุณท่านเรียกพระสูตรนานถึงหนึ่งไตรมาสเต็ม ต้องเรียกคาถากัน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ออกพรรษาและแช่น้ำมนต์อีกเจ็ดวัน นำมาผึ่งให้แห้ง เก็บใส่พานไว้ที่หน้าพระพุทธรูปบูชา แล้วเอาผ้ากราบปิดไว้ จนกว่าจะถวายพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสยุโรป ในจรวงช่างหล่อช่างสิบหมู่โรงกษาปได้ถามปู่คำว่า ทำไมพระคุณท่านจึงได้ทำพระพิมพ์นี้เป็นพิเศษ ปู่คำว่าพระคุณท่านตั้งใจทำถวายรอห้าที่จะเสด็จประพาสยุโรป จึงทำการปลุกเสกเป็นพิเศษ และทำครั้งเดียวเท่านั้นเฉพาะพระพิมพ์ไกเซอร์ พระพิมพ์นี้มีอานุภาพมาก ถ้าใครมีไว้บูชาจะคุ้มได้ทั้งบ้านทั้งครัวเรือน พระพิมพ์นี้ปู่คำยังได้ติดย่ามไว้หนึ่งองค์ พระคุณท่านให้ช่างสิบหมู่ช่างทองหลวงช่วยกันแกะแม่พิมพ์ให้ถึงสามพิมพ์ แล้วคัดเอาพิมพ์ที่สวยที่สุด พิมพ์ไหนสวยที่สุดก็จะเอาพิมพ์นั้น ผลสุดท้ายก็เอาพิมพ์ของช่างสิบหมู่หลังวัดระฆัง แต่ว่าหลวงวิจารณ์เจรนัยก็มาแก้พิมพ์เป็นฐานบัวห้ากลีบรองรับกับองค์พระ ฐานชั้นกลางนั้นจะเป็นฐานสิงห์รองรับบัวไว้ ฐานชั้นล่างเป็นหน้ากระดาน พระพิมพ์ไกเซอร์จึงผิดกับพิมพ์พระสมเด็จทุกๆพิมพ์ องค์พระน่ะสวยงามมากนั่งบนบัวห้ากลีบ บัวกลีบกลางนั้นจะใหญ่กว่าบัวข้างๆสักเล็กน้อย องค์พระนั่งหัวเข่าออกมานอกบัวทั้งสองข้างสง่างาม ศีรษะโล้นมีหูสองข้างธรรมดามองเห็นชัดเจน หูบายสีแต่ว่าหนาผิดกว่าหูบายสีทั่วๆไป หัวไหล่มนกลมเอวสมกับหน้าอก วงแขนทอดโค้งเป็นวงกลมลงมาจรดหน้าตัก หัวเข่ามนทั้งสองข้างหน้าตักเว้ารับวงแขน มีฐานสิงห์รองรับกลีบบัว ฐานหน้ากระดานตัดเฉียงรองรับฐานสิงห์ ปลายฐานเกือบชิดซุ้มผ่าหวาย ซุ้มผ่าหวายเสมอกันทั้งสี่ด้าน ครั้นวันอังคารขึ้นเก้าค่ำเวลาเก้าโมง ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตได้นิมนต์พระมาห้ารูปสวดชยันโตเบิกพระเนตรแม่พิมพ์พระ เสร็จแล้วอัญเชิญแม่พิมพ์ไว้บนพานแว่นฟ้า รอผสมผงพิมพ์เป็นองค์พระ สำหรับผงที่จะใช้พิมพ์เป็นองค์พระนั้นจะประกอบด้วย ผงวิเศษทั้งห้า ผงอิทิเจ ผงปัทมัง ผงมหาราช ผงตรีสิงเห ผงพุทธคุณ ข้าวสุก กล้วยน้ำกล้วยหอมจันทร์เกสรดอกไม้ ดอกกาหลง ดอกสวาดดอกรักซ้อนใบพลูร่วมใจ ใบพลูสองหาง ขี้หรือไส้เทียนบูชาพระพุทธ ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่า ตะไคร่เสมา ขี้ไคลพระพุทธ ใบราชพฤกษ์ กระแจตรนาสี น้ำเซาะหินที่หยดในถ้ำ ผงใบลาน ผงปูนเปลือกหอย เอาน้ำอ้อยเคี่ยวจนกระทั่งเป็นยางมะตูมเคล้าผสมผงจนเป็นเนื้อเดียวกัน ใช้ผงดำโรยจนทั่ว นวด นวดด้วยน้ำมันตั้งอิ้วแล้วจึงเอาไปพิมพ์ เนื้อพระแห้งแล้วจะขาวอมเหลืองคล้ายกับเนื้อทุเรียนที่เริ่มสุก เนื้อแข็งแกร่งเหนียวแน่นและหนึบนุ่ม พระพิมพ์นี้พิมพ์ออกมาเป็นองค์พระแล้วจะสวยมาก พิมพ์พระได้ไม่ทันถึงห้าร้อยองค์ขรัวตะพลอยก็ได้เอาแม่พิมพ์ไปล้าง ไม่รู้ว่าไปทำอีท่าไหนแม่พิมพ์พระหล่นแตกก็เลยไม่ได้พิมพ์ต่อ ได้องค์พระที่สมบูรณ์ไม่แตกหักสามร้อยองค์ นอกนั้นบิ่นมุมเสียร้อยกว่าองค์ ถวายพระพุทธเจ้าหลวงไปหนึ่งร้อยเก้าสิบองค์ นายทหารติดตามร้อยองค์ ที่หักและบิ่นแจกพวกบ้านช่างหล่อไปห้าสิบกว่าองค์ ที่เหลือพวกตำรวจวังขอไปคนละองค์ อยู่ที่ขรัวตะพลอยนะสามองค์ ผู้คำขอไปหนึ่งองค์แล้วปลัดมินก็ขอไปหนึ่งองค์ พระพิมพ์นี้หาดูยากเพราะว่าทำน้อย ตอนที่นั่งสนทนากับพระเจ้าไกเซอร์นั้น พระเจ้าไกเซอร์ได้ทอดพระเนตรเห็นที่กระเป๋าของพระพุทธเจ้าหลวงมีรัศมีเป็นสีเขียวแดงเหลืองพวยพุ่งออกมารอบกระเป๋าเสื้อ พระเจ้าไกเซอร์มีความแปลกพระทัยได้ถามว่าในกระเป๋ามีอะไร พระพุทธเจ้าหลวงได้หยิบพระออกมาให้ดู พระเจ้าไกเซอร์ตรัสว่าทำไมจึงมีรัศมีรอบองค์พระ พระพุทธเจ้าหลวงได้เล่าประวัติของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตให้ฟังและตรัสว่าของสิ่งนี้เป็นของที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยทุกคนนับถือและมีพกติดตัวตลอดเวลาไว้ป้องกันภัยต่างๆที่จะมาถึงตัว พระเจ้าไกเซอร์ได้ฟังด้วยความสนพระทัย และพระพุทธเจ้าหลวงได้ถวายเป็นของที่ระลึกแด่พระเจ้าไกเซอร์ ซึ่งพระเจ้าไกเซอร์ทรงดีพระทัยถึงกับยกพระหัตถ์ขึ้นเหนือพระเศียรเป็นการคารวะอย่างสูงแล้วใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อนอก ปรากฏว่ามีรัศมีพวยพุ่งออกมาจากองค์พระอีก จนเลขาพระเจ้าไกเซอร์ตลอดจนข้าราชบริพารได้เห็นเป็นตาเดียวกัน ทุกคนที่เห็นก็นึกแปลกใจ บางคนได้ทูลขอพระพุทธเจ้าหลวง พระพุทธเจ้าหลวงตรัสว่าไม่ได้เอาติดตัวไปมากเอามาองค์เดียว ต่อมาตอนหลังได้เรียกพระพิมพ์หน้าโหนกเศียรโล้นนั่งบัวฐานสิงห์พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ไกเซอร์มาโดยตลอด ส่วนมาก พระพิมพ์ไกเซอร์นี้จะตกกับผู้ใหญ่ที่รับราชการฉลองพระองค์ทุกคน พวกข้าราชการในวังได้ตั้งราคาเช่าบูชาถึงห้าช่าง ซึ่งเงินห้าช่างในสมัยนั้นสามารถที่จะซื้อที่นาได้ถึงหนึ่งร้อยไร่ ผู้คำได้เล่าว่า พระพิมพ์ไกเซอร์หูบายสีที่ทำในรุ่นเดียวกันนั้นยังมีอีกสองพิมพ์ คือพิมพ์เศียรโล้นและพิมพ์มีเกศตุ้มหรือเกศบัวตูม รูปองค์พระน่าจะเหมือนกันหมด ฐานเป็นฐานตั้งขาโต๊ะ ผิดกันที่เศียรเท่านั้น พิมพ์หูบายสีนี้ใบหูจะยันซุ้มผ่าหวายทั้งสองข้าง พระพิมพ์นี้มีสามเนื้อ เนื้อขาวผงล้วนๆเนื้อผงใบลาน และอีกเนื้อหนึ่งจะเป็นเนื้อสีเขียวอมเทาหรือว่าสีหินนิโกน ความกว้างของพระพิมพ์นี้จะเล็กกว่าพิมพ์สีโล้นเล็กน้อยแต่ว่าความยาวจะพอๆกัน พิมพ์หูบายสีมีเกศจะมีผงตะไบเงินตะไบทองมากเนื้อพระจะหนักกว่าพิมพ์เนื้อผงขาวธรรมดา และเห็นทั่วทั้งองค์พระทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จะผิดกว่าพระสมเด็จธรรมดามาก พระพิมพ์นี้ได้แจกพวกที่ตามเสด็จไปเยือนรัสเซีย ทำได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดองค์พิมพ์ก็แตก ก็เลยได้เท่านั้น พิมพ์มีเกศจะให้คู่กับพิมพ์สีโล้นเป็นสององค์ แต่ว่าพิมพ์มีเกศนั้นจะมีน้อยมาก พระคุณท่านจะให้ชื่อพระพิมพ์นี้ว่าสมเด็จพระธาตุ เพราะว่ามีพระธาตุฝังอยู่หนึ่งเม็ด ผู้คำว่าพระพิมพ์นี้ข้าราชการจะเรียกตอนที่รอห้าเสด็จกลับจากยุโรปว่าสมเด็จพระธาตุทรงไกเซอร์ พิมพ์นี้ผิดกับพิมพ์เสียโล้นมาก ผู้คำว่าทรงพิมพ์ผิดกันมาก พิมพ์พระธาตุฐานเป็นฐานหมอนธรรมดาวงแขนกลมหน้าอกนูนเล็กน้อยจะแลเห็นพระธาตุฝังอยู่ที่หน้าอกชัดเจน เสียนโตสมกับองค์พระ เกศยันซุ้มผ่าหวายหูบายสีทั้งสองข้างดูสง่างามองค์พระชัดเจนสวยพอดูได้ แต่ว่าความสวยนั้นยังแพ้พิมพ์เศียรโล้นมาก พิมพ์นี้ปู่คำว่าถ้าหากว่าใครทำไม่ดีองค์พระก็จะไปอยู่ที่อื่นแต่ถ้าว่าใครทำดีก็จะร่ำรวยมาก เมื่อตอนที่ปู่คำบันทึกประวัตินี้อยู่ มีอยู่ที่ท่านพระครูวัดท้ายตลาดสององค์ ต่อมาท่านพระครูเสียใครๆก็อยากได้พอไปค้นดูก็ไม่เห็นมีไม่รู้ว่าใครเอาไป ส่วนเนื้อพระนั้นจะเป็นสีเขียวอมเทาไม่ค่อยแกร่งเพราะว่าเป็นผงหยาบและเห็นผงตะไบเงินตะไบทองทั่วทั้งองค์พระชัดเจนดูแล้วสวยงามพอสมควร ปู่คำว่าพระพิมพ์พระธาตุนี้จะลงชาติเอาไว้ ส่วนพิมพ์สีโล้นจะลงลักน้ำกลิ้ง พระคุณท่านว่าจะได้จำง่าย บางองค์ก็ลงหนาบางองค์ก็ลงบาง พระพิมพ์นี้หาดูยากทั้งสองพิมพ์ พระคุณท่านทำแจกพวกในวังซะเป็นส่วนมาก พวกหลังวัดได้ไปไม่กี่องค์ ในช่างน่ะได้ไปสององค์ ในพึ่งสององค์ ในทิมได้ไปสามองค์ ปลัดโฮได้ไปห้าองค์ มาตอนหลังให้พระรณรงค์สงครามไปสององค์ ปู่คำบอกว่าตกอยู่ที่ท่านอย่างละสององค์ พระพิมพ์ไกเซอร์เป็นพระพิมพ์พิเศษสวยงามมากหาดูยาก ต่อมาผู้ปัญชังหล่อก็ได้มาหาท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตเพื่อให้ท่านนั้นทำพระพิมพ์ไกเซอร์ขึ้นมาแจกอีกเพราะว่าพวกชาวบ้านน่ะอยากจะได้ไว้ใช้บ้าง พระคุณท่านก็ได้บอกให้นายช่างน่ะไปแกะพิมพ์เอาเองก็แล้วกัน นายช่างได้ย้อนถามท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตว่าพิมพ์เก่าและพระคุณท่าน ท่านโตก็ตอบว่าพิมพ์เก่าได้แตกไปเสียแล้ว ต่อมาไม่นานนักนายช่างก็แกะพิมพ์มาให้ใหม่ซึ่งเล็กกว่าพิมพ์เก่ามากเรียกว่าพิมพ์หน้าโหนกอกครุฑ พิมพ์นี้มีเกศแต่ไม่มีหู ผิดกว่าพิมพ์ทรงไกเซอร์มากเพราะว่าพิมพ์ทรงไกเซอร์นั้นนั่งบนบัวห้ากลีบ บัวตั้งอยู่บนฐานสิงห์องค์พระสง่าผึ่งผายสวยงามมากจึงผิดกับพิมพ์หน้าโหนกอกครุฑแม้กระทั่งเนื้อก็ผิดกัน เพราะว่าพระทรงไกเซอร์นั้นพระคุณท่านได้ทำให้ไปป้องกันภัยเวลามหาบพิตรเสด็จประพาสยุโรปโดยเฉพาะ แต่นายช่างมาแกะไม่เหมือนกันเขาอีก พระคุณท่านได้ถามนายช่างว่าทำไมไม่ทำให้เหมือนกัน นายช่างก็ตอบว่าที่ไม่ให้เหมือนกันนั้นก็เพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนี่แหละพระคุณท่านพิมพ์พระจึงไม่เหมือนกัน ปู่คำได้เล่าว่า สมัยนั้นยังมีคนเข้าใจผิดว่าพิมพ์เล็กน่ะเป็นพิมพ์ไกเซอร์แต่ว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์หน้าโหนกอกครุฑไม่ใช่พิมพ์ไกเซอร์ พิมพ์ไกเซอร์น่ะใหญ่เท่ากับสององค์ของหน้าโหนกอกครุฑ ต่อมาในเจิมได้แกะพิมพ์ล้อพิมพ์ไกเซอร์พิมพ์องค์พระเศียรบาทอกครุฑหูบายสีมีลำคอหินลางๆหัวไหล่มนทั้งสองข้าง หน้าอกนูนพึงผายรับกับวงแขนทั้งสองข้างเอวเล็กลงมาจรดหน้าตัก วงแขนทอดกลมลงมาจรดหน้าตักทั้งสองข้าง หัวเข่ามนทั้งสองข้างหน้าตักเล็กมีเส้นแซมที่ใต้องค์พระสามเส้น เส้นอาสนะรองรับองค์พระฐานตั้งขาโต๊ะขาสิงตั้งบนหน้ากระดาน ซุ้มผ่าหวายครอบองค์พระเล็กเรียวเสมอกันทั้งสี่ด้าน เนื้อผงขาวผสมข้าวสุกและเกสรแห้งแล้วเนื้อพระจะออกขาวตุ่น พระพิมพ์ล้อพิมพ์ไกเซอร์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันเท่ากับพิมพ์ไกเซอร์แต่ว่าเนื้อของพิมพ์ไกเซอร์นั้นจะอมเหลืองนิดๆมาตอนหลังมีคนมาขอพระพิมพ์ล้อพิมพ์ไกเซอร์ซึ่งก็คิดว่าเป็นพิมพ์ไกเซอร์ พระสองพิมพ์นี้จะผิดกันมาก เพราะว่าพระพิมพ์ทรงไกเซอร์นั้นองค์พระนั่งบนบัวห้ากลีบส่วนพระพิมพ์ล้อพิมพ์ไกเซอร์นั้นองค์พระนั่งบนอาสนะสามชั้น หลังจากที่แม่พิมพ์พระไกเซอร์แตกแล้วได้บันทึกพิมพ์พระนี้ออกมาแทนเป็นพิมพ์พิเศษเท่ากับกล่องไม้ขีด พระสองพิมพ์นี้ทำไม่มาก พิมพ์ที่ทำทีหลังนี้พิมพ์พระมากกว่าพิมพ์แรกไม่กี่องค์ บังเอิญพิมพ์พระมาแตกที่ฐานก็เลยไม่ได้ทำอีกเลย พระสองพิมพ์หายากตั้งแต่พิมพ์พระนี้ได้สามปี ผู้คำว่าถ้าจะศึกษาพระสมเด็จของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโต ผู้ที่นับถือท่านโตนั้นจะต้องดูเนื้อพระเป็นที่สำคัญกว่าพิมพ์พระ เพราะว่าพิมพ์พระมีมากจนกระทั่งจำไม่หมดจึงต้องจำเนื้อพระให้ถูกต้อง เนื้อพระสมเด็จที่ทำมากที่สุดคือเนื้อพระที่เป็นหลักมีอยู่สามเนื้อ เนื้อสีดอกจำปีขาวอมเขียว เนื้อดอกจำปาเหลืองอมเขียวและเนื้อขาวตุ่นเนื้อก้านมะลิ ผู้คำว่าพระสามเนื้อนี้เป็นเนื้อหลัก เนื้ออื่นที่เราไม่รู้นะเราอย่าไปยุ่งด้วยเลย อย่างเช่นเนื้อพระแดงกวนอูหรือว่าผงสบู่เลือดผงดำผงข้าวสุกผงเกสรผงตะไคร่เจดีย์ผงดินกลางใจเมือง เนื้อพระผงทั้งสามเนื้อที่กล่าวมาแล้วนี้ดูให้เข้าตาเข้าใจแล้วเราจะเข้าใจเนื้อพระเป็นอย่างดีจะดูพระได้ถูกต้องตามต้องการโดยไม่ต้องอาศัยผู้อื่นเป็นตาให้ ผู้คำว่าพระของท่านโตต่อไปอาจจะมีปัญหาหนึ่ง ปัญหาหาพระไว้บูชายาก สองปัญหาจะต้องมีคนทำของเทียมขึ้น สามจะเป็นสินค้าที่หายาก สี่จะเป็นภัยต่อผู้โอ้อวด ห้าผู้ที่ค้าขายก็จะเอาของเทียมมาให้ผู้ที่เสาะแสวงหาพระของท่าน ผู้คำว่าที่ฉันพูดนี้ก็เผื่อว่าพระของท่านโตเกิดดังขึ้นมาเพราะว่าของของท่านที่ทำนั้นทำให้คนใช้แล้วมีประสบการณ์ในทางที่ดีทั้งนั้นผู้คนก็เสาะแสวงหากันมากขึ้น พระจริงก็ยิ่งน้อยลง ต่อไปพระหักนิดหักหน่อยผู้คนก็จะเก็บไปใช้กันหมด ผู้คำว่าที่ฉันพูดอย่างนั้นก็เพราะว่าการและข้างหน้านั้นเราไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร นี่คือคำพูดที่หลวงปู่คำเล่าให้พวกเราได้ฟังเพื่อจะได้บันทึกเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ทำการศึกษา บันทึกประวัติของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตที่จบลงไปนี้ อาจจะมีข้อบกพร่องผิดพลาดบางประการ ข้าพเจ้าขอน้อมรับแต่เพียงผู้เดียว ในส่วนของความดีทั้งหลายอันจะพึงมีอยู่บ้าง ข้าพเจ้าขออุทิศถวายเป็นพระกุศลแด่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโต หลวงปู่คำเจ้าอาวาสวัดอมรินทร์ และผู้จดบันทึกประวัติของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตจงทุกท่านด้วยเถิด พุทธาจายะ พุทธาจายะ พุทธาจายะ